เออ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว ทำไม skin เราเป็นอย่างนี้ เชื่อมาเถอะ มันก็คล้ายๆ skin เก่าเรา เราอยู่ที่ไหนวะเนี่ย จำได้ว่าเรา เรามาอยู่แถวนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ อาจจะ เอ้ย อะไรเนี่ย ต้นไม้อะไร อ๋อ ช่างเถอะ เรา อยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย คุณลุงผมช่วยนะครับ ไม่ได้เลย ช่วยนะครับผม ครับผม ที่เดี๋ยวผมช่วย ชึบ โอ้ย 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 ติด โอ้ย โอ้ย โห เปียกหมดเลยแต่ละไม่เป็นไร โอ้ย เราทำอะไรผิด แล้วเรามาอยู่ที่นี่ได้ไงวะ งง โอ้ย โอ้ย คุณลุง โอ้ย เดี๋ยวค่อยไปถาม เดี๋ยวค่อยไปถาม เดี๋ยวเรามาบอกให้เขาก่อน โอเค ทำไมพูดที่นี่ตัวเร็วกัน ทำไมพูดที่นี่ตัวเร็วกันจัง เฮ้ย คุณลุง คุณอย่ามาขายของ เฮ้ย แล้วเรามาอยู่นี่อีกวะเนี่ย ที่ไหนที่ไหนอีกเนี่ย อ๋อ ตกใจ งั้นเราต้องไป งง เฮ้ย เรา โอ้ย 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 โทษทีครับลุง พืชคุณลุงตัวเร็วเกิน ชุบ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  โอเค ลุงเดี๋ยวผม ขออนุญาตตัดไม้นะครับ ดู โอเค โอเคครับ โอเคครับลุง จะเหนื่อยทำไมกันนี่ เราเล่น โอเค ผมขอตัดไม้นะครับ ทำไมรู้สึกเจ็บมือจัง เจ็บ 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 เอา ปลูกคืนให้เขาก่อน เดี๋ยวคุณลุงด่า เอ้ยมีอาหารกินแล้ว เอาเดี๋ยวเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ฮะ ทำไมพืชแถวนี้มันโตเร็วจังวะ เอ๊ะ เอาเฮ้ย อะไรอะ อะไรอะเอ๊ะมันคืออะไรไม่รู้ อะไรคุณลุงคุยอะไรกันอยู่เหรอครับ ปะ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  ครับครับได้ครับ อ้าวทำไมหนีเข้าบ้านกันหมดเลย ขอตะเกียงหน่อยแล้วกันนะ เราจำได้เราสามารถ ตัวเรามีแค่นี้ทำไมเราขับได้วะ แปลก เสียงอะไรดังตึง สงสัยลมพัดตึงไม่ใช่ คนละตึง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  ตุ้งเค โอ้ย ทำไม เราขุดอะไรไม่ได้เลย อันนี้โทษทีครับโทษทีครับลุง เอ๊ะบ้านเราหลังไหนวะ งั้นเราไปย้ายเตียงมันอยู่แถวนี้แล้วกัน อ้าวลุงเข้ามาในห้อง คุณลุงโทษทีครับผมจะมาเอาเตียงครับ ผมไปแล้วนะครับ เชิญทำการตามสบายครับ โอ้ยปวดหลัง บ้านนี้มันทำอะไร มีควันเยอะเกิน ไม่เป็นไร ผมว่าผมอยู่ที่นี่นี่แหละดีที่สุดแล้ว ไม่แปลกใจเลยที่มีควันอะไรขึ้นมา โอ้โหมาเป็นลำเลยเอ๊ะคนละบ้อง คนละลำ โอ้ โอ้ยเหม็น เปิด เหม็นเหม็น คุณลุงใช้อะไรไว้ทำอะไร โอ้ยติดติด ติดติดติดไม่ใช่ อันนี้บ้านใครเราขอตรวจสอบบ้านไว้ก่อน คุณลุงขายของ ครับขอโทษครับ ตอนค่ำนี้เราจะ ไม่แค่ปืนอันเดียวไม่เอาไม่อิ่ม เราต้องมาขุดนี่ มาได้แล้ว เสียงอะไรดังตุ๊กแกตุ๊กแกวะเฮ้ย เฮ้ย เสียงใครดังตุ๊กแกตุ๊กแกตุ๊กแก ตุ๊กแก ใครคือตุ๊กแก เฮ้ย ตัวแห่ร้อง ตกน้ำ วิ่งทุกคนรีบวิ่งเข้ารีบวิ่งเข้าหมู่บ้าน ไปแล้วผมไปแล้วผมไปแล้ว โอ้ยง่วงปวดหลังโดนใครทุบหลังมาเว้ย โอ้โอ้ ช่างมันเถอะนอนดีกว่า อุ้ยเหนื่อยโอเคได้เวลาไปทำอาหารเช้ากิน อร่อย เห็ดนี่เดี๋ยวเราเอาเก็บไปทำซุปเห็ดแล้วกัน เอ๊ะไอ้ทำไมแถวนี้ไอ้มัน เราเมื่อวานเราเห็นนะ นู่นเลยเหรอ ไกลไป ลุงผมไปเก็บฝั่งนู้นเลยเหรอ ไม่เป็นไรดำน้ำ ฮึบ บุ๊บ จะจม เฮ้ย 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 เกือบจมน้ำเนี่ย
อะไร อะไรล่ะ และ
เฮ้ยเอ้ย ไม่ว่ะ โอ้โหทำไม เอ้ยทำไมเรามาอยู่แค่วันสองวันทำไม หมู่บ้านรู้สึกทำไมคนน้อยกว่าเดิมวะ ตะคริวกิน โอ๊ย โอ๊ยทำไมรู้สึกปวดหัวมึนๆหัวจ้ะสวัสดีครับคุณลุง คุณลุง ผมอยู่ที่ไหน คุณลุงทำไมคุณลุงไม่ตอบผม นี่ผมอยู่อ้าวอยู่บ้านตัวเองเหรอ เออช่างเถอะ โอ้ยหิวข้าวจัง เราขยายบ้านก่อนดีกว่า หมาตัวนั้นหอนดีกว่า เอา เฮ้ยโอ้โหหมาตัวนั้นนอน โอ้ยเราทำเป็นสลับแล้วกัน คุณลุง ไอ้โจร โจรโจร
ปูไปใช้โจร
แตก คุณลุงผมไม่ได้จะฆ่าคุณลุง
เขาแค่มาทำกับข้าวหรือเปล่า
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยฝนตกโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยอย่าปวดอย่าปวดอย่าปวด
ขยายบ้านขยาย
เฮ้ย
แล้วจะทุบเตียงทำไม
หมาหอนอีกแล้วเอ้ยทำไมหมู่บ้านนี้มันแปลกๆเนี่ย มันอยู่ดีๆก็มีคนเข้าบ้านเรา เออ โอ๊ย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  โอ๊ย ที่อาบน้ำก็มีโคตรรันทดเลยเหรอ ขยายไปไงดีวะเนี่ย ว้าย ตัวอะไรเขียวๆฮึบเจอ เพื่อหมู่บ้านเจ็บไปเจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง โอ้ย โอ้ยโอ้ยเจ็บ ขาหักแน่นอนเลย ขาหักก็ช่างมัน เจ็บดิเจ็บไปดิเจ็บไปดิ
พูดดิใครเจ็บ
โอ้ยเจ็บขา
เจ็บหรอ
ใครพูดใครพูด ใครพูด โอ้ยโอ้ยโอ้ยปวดท้องปวดท้องปวดท้อง ปวดท้อง โอ้ยโอ้ยตก โอ้ยปวดท้องอีกแล้ว เอ้ย เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านมีผี หมู่บ้านนี้มีผีไปเลย เข้าบ้านเร็ว เออช่าง ไม่คุณลุงมาสิมาสิเอ้ย มาสิ เออ มันมาอีกแล้ว เกือบตายโอ้ยโอ้ยยุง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  เออเออเออ เออ เดี๋ยวเตียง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  เออ เออเออ เฮ้ย อะไรควันอะไร ปิดก่อน โอ้โห เออเดี๋ยวมันใช้เวลาเรื่องเยอะไหมเอ๊ะทำไมซอมบี้เต็มเลยอ่ะ พระเจ้าช่วยบอกฉันทีว่าทำไมซอมบี้เต็มเลย เฮ้ยทำไมซอมบี้เยอะจัง เฮ้ย เมื่อไหร่จะมีคนมาแล้วเนี่ยแถวนี้ รู้สึกเราไม่อยากอยู่แล้ว ไม่เป็นไรอีกนิดนึงเราก็ได้กลับโลกเหมือนเดิมแล้ว รู้สึกเราจะ ออกมาตัดไม้คนเดียวมั้ง แล้วเราก็สลบไปเลยแล้วไม่อยู่นี่ แปลกว่ะ เอ๊ะ เสียง ไม่เอา เสียงนี้ ทุบก่อน ทุบทุบ ทุบ แสงสว่างต้องมาอยู่ ตรงนี้ โอเค แล้วทำไมครับโต๊ะนี้มันทำไมมันมี ควันขึ้นมาวะ สงสัยมีคนอยู่ใต้นั้นแล้วทำควันออกมา ก็โอกาสเป็นไปได้ เอ้ย แล้วแปลกแกตั้งแต่ตะกี้อะ ทำไมมีเสียงคนพูดด้วย สงสัยน่าจะเป็นเจ้าถิ่นของที่เนี่ย เราคือเจ้าถิ่น ตุงเค ตุ้งเจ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  ไม่เป็นไรงบเราเยอะ <laughs> งบเยอะเพราะตัดไม้เฮ้ ทำไมฝนโอ้ย ฝนไม่หยุดสักที ทำไมตรงนั้น ช่าง มันคงไม่เกี่ยวอะไรกับหมู่บ้านนี้หรอก ภาคหน้า ภาคไหนวะเฮ้ยภาคใต้ปะถุย คนละภาคตุงเค แต่มันไม่มีใคร เข้ามาอยู่ที่นี่เลย ทำไมไม่มีมนุษย์เลย ทุย เอ๊ะทำไมไม่มีคน ที่ไม่พูดเป็นภาษาเหนือกับเราบ้างวะนี่ ว้าวแล้วใครเป็นคนเหนือวะแถวนี้ เสียงอะไร เสียงอะไรอีกโอ้ย โอ้ย โอเคเสร็จแล้ว โอ้ย ใครจะได้เป็นนายกตัวคนต่อไปนะ ในหมู่บ้านเราเราต้องรู้ให้ได้ ติดตามตอนต่อไป ดื้อดื้อดื้อ ช่างมันเถอะเรื่องที่เราพูดไปตะกี้ ก็โอเคนะครับผมก็ ซีรีส์นี้ก็ขอจบซีรีส์เป็นเพียงเท่านี้นะครับผมก็เป็นซีรีส์สั้นๆเนาะก็มันชื่อซีรีส์ว่า ผจญภัยแห่งโลกกว้างนะครับผม อ๋อ skin ที่ผมใช้เดี๋ยวผมให้อ่ะก็ไม่เป็นไรมา เราจะขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับผม ผมก็จะมาเปิดหน้ากันแล้วนะครับผมพร้อมยังพร้อมยัง แถมแถมแถมนี่นะครับนะผมก็ ใช้ได้ใช่ไหมครับ อยู่แล้วน้องๆ
หน้าตัวเองว่าไหมเปิด
ทำไมต้องเปิดอะครับน้องๆก็ เสียงผมก็อาจจะดูเพี้ยนๆหน่อยนะครับเพราะพูดไกลไมค์หรือพูดใกล้ไมค์วะ โอ้โห ผมก็ซีรีส์นี้จะเล่นกันแค่2คนและจะเปิดรับสมัครทีมงานนะครับใน Discord นะครับ วันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เนาะเดี๋ยว เร็วๆนี้นี่แหละเดี๋ยวผมจะเปิดแล้วเนี่ยในดิสเนี่ยนะครับ ดิสผม มันน่าจะไม่มีปัญหานะ โอเค ขอจบเพียงเท่านี้นะผมบ๊ายบาย